นับตั้งแต่สัตว์โบราณท่องไปบนโลก ฤดูกาลกำหนดความเป็นไปของชีวิต และความตาย ความหิวครอบงำความเครียดระหว่างผู้ล่า กับผู้ถูกล่า ในแอฟริกาแมวใหญ่ก้าวสู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร การล่าทุกครั้งเป็นเรื่องถึงตายของ พลังการอำพรางและความเร็ว มฤตยูแอฟริกาตอน แมวใหญ่แห่งแอฟริกา ชีตา นักล่าที่เก่งกาจที่สุดในบรรดาแมวใหญ่ของแอฟริกา ร่างเบาเพรียวลมของมัน หุ้มกระดูกสันหลังยาวและยืดหยุ่นไว้ ด้วยตาที่เหมือนกล้องส่องทางไกลมันเห็นเหยื่อได้ไกลถึงห้ากิโลเมตร และในการวิ่ง มันชนะสัตว์ทุกชนิดในทุ่งหญ้าสวานา นี่คือห้องครัวของมัน ฝูงบิเดบิสอพยพ เมื่อพวกมันเดินไม่ได้ มันก็อดใจไม่อยู่ ในไม่กี่นาทีลูกบิเดบิสแรกเกิดยืนได้ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มันก็จะวิ่ง ตัวนี้ก็วิ่ง มันเร่งจากศูนย์ถึงเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงในสามวินาที ด้วยหัวใจและปอดที่ใหญ่กว่าสิงโต เกือบสามเท่า ที่ความเร็วสูงสุด ชีต้าพุ่งได้เจ็ดเมตร ทุกๆก้าว ตัวเมียนี้ไม่ยอมล้มเหลว วันนี้มันต้องกินเผื่อถึงสี่ชีวิต ตอนนี้มันมีลูก เลยต้องกินเพิ่มเป็นสองเท่า มันต้องฆ่าทุกวันเพื่อให้น้ำนมมีโปรตีน ลูกๆของมันต้องการ พอได้เดือนครึ่ง ลูกๆจะตามมันสู่ท้องทุ่ง เมื่อโตขึ้นอีกหน่อยมันจะฝึกย่องไล่กวดและปล้ำ เตรียมพร้อมออกล่า อายุสองปีพวกมันต้องหากินเองทั้งที่ยังโตไม่เต็มที่ เพื่ออยู่รอดมันต้องกินเนื้ออย่างน้อยวันละสี่กิโลกรัม ไม่มีแม่คอยล่าเหยื่อให้อีก กลุ่มสามตัวพวกมันมีโอกาสดีที่จะล่าสำเร็จ เจ้าตัวน้องตกอยู่ในความเสี่ยง มาอยู่ในพื้นที่โล่งไร้สิ่งกำบัง พี่ๆของมันแยกไปหาที่หลบซ่อน อนาคตมืดมนรอพวกมันอยู่ เพราะเป็นมือใหม่พวกมันคาดหวังสูง แต่ขาดประสบการณ์ แต่ความหิวมีแรงผลักดันมาก ที่ความเร็วสูงสุดมันพุ่งได้ ยี่สิบแปด เมตรในหนึ่งวินาที ถ้าจัดการเหยื่อไม่ได้ใน หกสิบ วินาที มันจะเสียอาหารมื้อนั้นไป มันถูกออกแบบทางให้เร่งความเร็วได้ในช่วงสั้นๆ หลังวิ่งได้ สามร้อย เมตร มันก็เลิกพยายามสองพี่น้องดูจะโชคดีกว่า พวกมันหิวจัดซะด้วย พวกมันกินด้วยกันได้ถึง สามสิบสาม กิโลกรัมในหนึ่งมื้อ ละมั่งขนาด สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเป็นลาภลอย พี่ชายตัวหนึ่งเข้าโจมตีน้องของมันไปทางขวา หญ้ายาวทำให้ใช้ความเร็วไม่ได้ ความพยายามของพวกมันล้มเหลว ห่างไปไม่ถึงสามกิโลเมตร พี่ชายตามหาอาหารค่ำของมันมันกวาดสายตา มองหาจุดอ่อนในฝูง มันสามารถย่องตามเหยื่อสักชั่วโมงก็ได้หากจำเป็น นี่เป็นส่วนที่แม่ของมันสอนเอาไว้ ตัดหลอดลมก่อนเหยื่อจะส่งเสียง เสียงร้องอาจดึงความสนใจไม่พึงประสงค์ กลับไปทางตะวันออก สองพี่น้องตรวจพื้นที่ล่าใหม่ เดินบนดินยิ่งทำให้หิวมากขึ้น โชคดี อาหารอ่อนแอผ่านมาแล้ว อิมพาลาบาดเจ็บเอาชนะได้ง่าย ความสำเร็จครั้งแรกก็เกิดขึ้น แต่ชัยชนะช่างสั้นนัก ไฮยีน่าตัวนี้หิว และอาจขโมยอาหารจากสองพี่น้องได้ง่ายๆแต่มันอดทนรออยู่จนกว่าจะค่ำเมื่อตะวันตกดินก็ได้เวลาของมันด้านตะวันตก พี่ชายก็ไม่สงบนัก ฝูงสิงโตทางตะวันตกเข้ามาก่อกวน มันไม่ใช่อาหาร แต่พวกมันจะฆ่าเพียงเพื่อกำจัดคู่แข่งในพื้นที่โล่งเช่นนี้ นักล่าอย่างสิงโตและไฮยีน่าฆ่าลูกชีต้าได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบพอรุ่งเช้า มันกลับมาทางตะวันออก ไม่เหมือนสิงโต ชีต้าคำรามไม่ได้ กลับกัน พวกมันเห่า มันกำลังเรียกน้องๆ มันตระเวนตามเขตด้านตะวันออกอยู่หลายวัน มันไปที่แอ่งน้ำ ข้ามห้วยลึก แล้วก็ได้กลิ่นที่คุ้นเคย ขณะที่ชีต้าตัวเมียใช้ชีวิตตามลำพัง สายสัมพันธ์พี่น้องยาวนานชั่วชีวิต การกลับมารวมกลุ่มเป็นความสุข เมื่อรวมกัน พวกมันจัดการเหยื่อใหญ่ขึ้นได้ การร่วมกันล่าครั้งแรกออกจะงุ่มง่ามไปบ้าง แต่ไม่นานมันจะเร่งฝึกฝนทักษะ เรียนรู้ความแข็งแกร่งตัวอื่นและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่เหมือนสิงโต ชีต้าแทบจะไม่ทะเลาะกันเรื่องอาหาร แต่ละตัวได้ส่วนแบ่งที่เป็นธรรม เมื่อตะวันตกดิน พวกมันเข้าที่หลบภัยยามค่ำคืน ชีต้ามองเห็นในที่มืดไม่ดีอย่างสัตว์จำพวกเดียวกัน ทำให้มันตกเป็นเป้าของไฮยีน่าและสิงโต รวมไปถึงเสือดาว ใต้ผิวหนังสวยงามของเสือดาวตัวเมีย มีนักฆ่าเลือดเย็นซ่อนอยู่ มันหนักเท่าๆกับชีต้าตัวผู้เต็มวัย แต่กรงเล็บของมันคมกว่า ไม่เหมือนสิงโตที่รวมกลุ่มล่าเหยื่อ มันเป็นนักล่าที่ชอบอยู่ตามลำพัง มันล้มเหยื่อที่หนักกว่าตัวเองสองเท่าลงได้ เหยี่ยวปลากลับมาที่รังเพื่อมองหาผู้บุกรุก มันเป็นตัวเมีย มันเป็นนักปีนที่แข็งแรงที่สุดในแอฟริกา มันลากเหยื่อใหญ่กว่าตัวมันขึ้นไปบนกิ่งไม้ และเป็นนักฆ่าบนพื้นดิน หนังลายจุดช่วยพรางตัวได้ดี ทักษะพิเศษของมัน คือการซุ่มโจมตี วันนี้มันฆ่าได้มากกว่าจะกินหมด การบาดเจ็บเป็นสัญญาณอันตรายของเสือดาว ถ้ามันล่าไม่ได้ก็ต้องขโมยอาหารหรือตาย แต่แล้วโชคก็เข้าข้างมัน นี่เป็นสามพี่น้องชีต้า พวกมันเพิ่งฆ่ากวางไดเกอร์ได้ มันไม่ชอบพวกนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่เล่นงานพวกมัน กลุ่มแตกเสียแล้ว สองตัวที่เหลือไม่แน่ใจ เหลือตัวเดียว มันไม่รอเลยด้วยซ้ำ แล้วเสือดาวก็ได้อาหาร แต่ก่อนจะกิน มันต้องคิดแผนขึ้นอีก มันมีเวลาน้อยกว่าห้านาทีในการวางแผน มันกระโดดไปหาที่ปลอดภัยบนต้นไม้ แต่สิงโตตัวเมียจะฆ่าเหยื่อสดๆเท่านั้น กิ่งไม้รับน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมของมันไม่ได้ มันมองดูสิ่งที่หล่นลงไป มันคือตัวอ่อน แอนติโลปตัวนี้กำลังตั้งท้อง ตัวเมียค่อยๆกินอย่างใจเย็น แต่ก็แค่ความสงบก่อนพายุใหญ่ ตัวผู้ตัวนี้หนักกว่าสิงโตสาวเกือบสองเท่า มันไม่กล้าเสี่ยง กรณีนี้เสือดาวปีนขึ้นไปสูงกว่าเดิม กิ่งไม้ตรงนี้เปราะ ถ้าตกลงมา ตัวผู้ฆ่ามันแน่ แต่ไม่ใช่วันนี้ การแข่งขันของสัตว์ร้ายในแอฟริกา รอบนี้เสือดาวเป็นฝ่ายชนะ ตอนกลางคืน มันจะเป็นนักวิ่งที่ดีเสมอ ประสาทสัมผัสส่งให้มันพุ่งทะยาน ตากวาดมองหาการเคลื่อนไหวในความมืด เซลล์ไวแสงมากเป็นพิเศษบนเรตินาช่วยเพิ่มการมองเห็นตอนกลางคืน หูมันได้ยินแม้แต่เสียงเบาที่สุดบนพื้นหญ้า หนวดแข็งๆทำเป็นเหมือนเครื่องสำรวจในความมืด แต่ทักษะการสะกดรอยและการจู่โจมเป็นเลิศต่างหาก ที่ทำให้มันเป็นสุดยอดนักล่า อายุสองปีครึ่ง มันก็เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เมื่อตัวผู้เข้ามาในถิ่นของมัน ก็ได้กลิ่นปัสสาวะที่บอกว่ามันพร้อมผสมพันธุ์แล้ว ไม่เหมือนมนุษย์ มันต้องการสิ่งเร้าเพื่อให้เริ่มตกไข่ การเกี้ยวพาราสีของเสือดาว เผยให้เห็นความลับมากมายในชีวิตของหนึ่งในสัตว์สุดโหดแห่งแอฟริกา ในห้าวันถัดมา มันจะผสมพันธุ์ทุกๆห้านาทีก็ราวๆสองร้อยห้าสิบครั้ง อวัยวะเพศตัวผู้มีตะขอเล็กๆกว่าร้อยอันที่ครูดภายในของมันเมื่อถอยออกมา ความเจ็บปวดนี้เอง ที่ปล่อยให้ไข่เข้าสู่รังไข่ แต่ปัญหาที่แท้จริงของมันเกิดขึ้นเมื่อตัวผู้อีกตัวโผล่ออกมา เมื่อมีตัวเมียพร้อมผสมพันธุ์อยู่ในเขตซ้อนทับของตัวผู้สองตัว ต้องมีตัวหนึ่งต้องจากไป แต่ไม่ใช่ซะแล้ว นี่คือพ่อกับลูก น่าประหลาดมาก พวกมันจะสู้กันเพื่อได้สิทธิผสมพันธุ์กับตัวเมีย แต่ว่า กลับร่วมผสมพันธุ์เป็นหมู่สามตัว พฤติกรรมนี้แทบไม่มีการถ่ายทำไว้เลย ตัวลูกมองดูพ่อผสมพันธุ์ แล้วค่อยผลัดกัน แน่นอน ตัวเมียมีเหตุผลซ่อนอยู่ ปกติเสือดาวตัวผู้จะฆ่าลูกที่ไม่ใช่สายเลือดตน มันจะผสมพันธุ์กับตัวผู้ทั้งคู่เพื่อให้ลูกๆมีโอกาสรอดมากที่สุด สิ่งนี้ดำเนินอยู่หลายวัน แต่ในคืนนั้น แผนมันผิดพลาด พอถึงรอบตัวหนุ่ม ก็เกิดสิ่งผิดปกติขึ้น ความก้าวร้าวอาจมาจากความอ่อนล้า ขาดประสบการณ์ หรือเพราะมีพ่ออยู่ใกล้ๆชีวิตของตัวเมียอยู่ในอันตราย ตัวหนุ่มน้ำหนักมากกว่ามันถึงสองเท่า มันอาจจะฆ่าตัวเมียได้ มันจึงหนีออกมาพร้อมรอยขีดข่วนเล็กน้อย สามเดือนถัดมา ลูกสองตัวก็ลืมตาดูโลก เป็นจุดเริ่มต้นสัญญาณอันตราย มันก็เลยย้ายลูกๆไปอยู่รังใหม่ตัวผู้ทั้งสองไม่ฆ่าลูกของเธอเพราะทั้งคู่คิดว่าตนเป็นพ่อ